สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาอีกจักรอบมึงดูว่าหันขัดของทางเทคนิค <laughs> นะครับโทรศัพท์เสียห่างเลยพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้องเขาถามมานะครับหลายท่านนะครับ บางท่านก็โทรมาถามบางท่านก็ต่อถามมาในคอมเมนต์ว่าเอาปุ๋ยคอก ไปใส่หมักพริกโดยเฉพาะปุ๋ยขี้ไก่เป็นหยังจังกูดจังจัง เอาปุ๋ยขี้งัว เอาขี้ฝุ่นงัวหรือปุ๋ยคอกขี้งัวเนี่ยไปใส่ผักกาด เป็นหยังจังใบเปื่อย <coughs> นะครับพี่น้องอ่ะมันเป็นจังไรมันเป็นพิษอยู่วะนะครับมันเป็นจังไรมันจังเป็นจังสั่นทั้งที่ปุ๋ย ขี้งัวปุ๋ยขี้ไก่ก็เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งจะว่าไปแล้วก็บ่มีผลกระทบกับพืชนะครับใส่หน่อยใส่หลายก็อาจจะใส่หลายใส่หยังก็บ่มีผลกระทบเท่าใดนะครับแต่ในกรณีที่พี่น้องถามมาเนี่ยคือ <coughs> พี่น้องประสบมาว่าสันว่ามันเป็นหยังว่าสันนะครับ เอาจริงๆนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับถ้าจะใส่ให้เกิดประโยชน์จริงๆนี่จะต้องผ่านกระบวนการหมัก ครับหมักให้ย่อยสลายดีซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บอกง่ายคือให้มันเศร้าห้อนซะก่อนว่าเถอะนะครับเขาจังเอาไปใส่จังบ่มีปัญหาในกรณีที่พี่น้องเขาเอา ขี้ไก่ไปใส่ใบหมักใส่หมักพริกแล้วมันใบกูดไปจังเนี่ยครับอาจจะเนื่องจากว่าขี้ไก่ที่พี่น้องกวดมาหั่นนะครับถึงอันเก่าอันใหม่กวดปนกันมากก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือบ่ซั่นก็ขี้ไก่บ่ผ่านการหมักยังฮ้อนๆอยู่นะครับพี่น้องเมื่อเอาไปใส่จึงจะมีผลกระทบนะครับ ผลกระทบกับพืชนะครับ <coughs> ขี้งัวคือกันนะครับบางคนว่าโอ้ใส่ขี้งัวแล้วเกิดล่าเหรอ <laughs> ใบเปื่อยนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับจริงๆปุ๋ยหมักไอ้ปุ๋ยคอกแล้วนี่ต้องผ่านกระบวนการหมักซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไอ้ ในเออเมียนมาเลย <coughs> ในกระบวนการหมักนะครับจะมีอยู่สามขั้นตอนนะครับในระหว่างหมักปุ๋ยขั้นตอนแรกก็เอิ้นว่าหมักในอุณหภูมิปกตินะครับแรกๆเนี่ยจะบ่ทันร้อนนะครับอุณหภูมิบ่น่าจะเกินสี่สิบห้าองศานะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่จุลินทรีย์เริ่มขยายตัวเริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับความร้อนก็จะอยู่ประมาณสี่สิบห้าองศาเอิ้นว่าหมักระยะแรกนะครับ นะครับระยะแรกก็ตั้งแต่เริ่มหมักนะภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี่อุณหภูมิจะประมาณนี้นะครับอีกต่อมาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ต่อมาเนี่ยเป็นระยะที่อุณหภูมิสูงสุดบ่นี่นะครับก็เนื่องจากว่าปริมาณจุลินทรีย์มันเพิ่มตัวขยายตัวขึ้นเต็มที่นะครับมีปริมาณจุลินทรีย์มากที่สุดในช่วงนี้นะครับ เมื่อปริมาณจุลินทรีย์หลายบ่นี่ต่างโตต่างเริ่มกิจกรรมโตยำกะยำโตซีกะซีกโตย่อยกะย่อยโตฟันกะฟันโตบดกะบดนะครับ เมื่อกิจกรรมของจุลินทรีย์เกิดขึ้นแน่นอนนะครับการใช้พลังงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นก็เกิดยังบ่นี่เกิดความร้อนนะครับช่วงนี้ช่วงระยะที่สองเป็นช่วงระยะที่อุณหภูมิสูงสุดนะครับ อาจจะมากกว่าหกสิบองศานะพี่น้องหรือประมาณสี่สิบห้าถึงหกสิบองศาประมาณนี้มือจกเข้าไปร้อนเวอร์เวอร์ นะครับบางมองกับมกไข่สุกนะครับพี่น้องอุณหภูมิสูงช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่อุณหภูมิสูงนะครับพี่น้อง <coughs> แต่ก็บ่ฮอดร้อยหรอกมั้ง <laughs> กันฮอดร้อยเกิดไฟแล้ว <laughs> นะครับพี่น้อง นะครับ ไปอีกประมาณอีกสามหรือสี่สัปดาห์นะครับอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่พี่น้องเอามาหมักนะครับถ้าวัสดุนั้นเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้เร็ว ก็จะใช้เวลาบ่ดน ถ้าจักหยาบจักมึนจักเหนียวจัก อีหยังเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาดนเนี่ยนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันก็ทำทำงานยากเลยมันจะเร่งหลายไม่ให้หยาบเนี่ยเพราะว่า ผู้ลางคนหมักปุ๋ยขนาดเป็นแท้ขนาดเป็นแท้เพราะว่านะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงสุดเต็มที่นะครับ จะเกิดการย่อยสลายเต็มที่บัดนี้นะครับถ้าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ใส่อากาศเขาก็จะมาปีนมาพ่วนได้บัดนี้คันสูงหลายเกินไปแล้วจุลินทรีย์บางตัวก็ตายกันนี่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะ ทางข้างภายในกองปุ๋ยนะครับอากาศเขาบ่ถึงฮ้อนคักๆนี่จุลินทรีย์บางตัวก็ทนฮ้อนบ่ได้ตายเด้ นะครับตายคือกันนะครับจึงเฮ็ดให้บางเทื่อภายในกองปุ๋ยเป็นยังเน่า นะครับ นอกจากเน่าแล้วยังบ่ย่อยอีกลางเทื่อนะครับทั้งนอกอาจจะเปื่อยจกเข้าไปทั้งในเป็นยังเป็นแผ่นๆเป็นใบๆอยู่นะครับพี่น้องจะต้องมีการกลับกองเพื่อระบายอากาศนะครับให้จุลินทรีย์ได้รับออกซิเจน เพราะว่าบางตัวก็ดำรงชีวิตโดยการใส่ออกซิเจนนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์บางกลุ่มโดยเฉพาะจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นแหละเป็นจุลินทรีย์กลุ่มใช้อากาศกลุ่มต้องการอากาศนะครับก็มีการปีนมีการพ่วนให้นะครับแล้วก็ให้ความชื้นไปตามความเหมาะสมนะครับ จนเข้าสู่ระยะที่สามคือระยะอุณหภูมิลดลง นะครับเมื่อย่อยเต็มที่จนบ่มีอะไรจะย่อยแล้ว บ่ายเขามองได้กับบ่มีมองสิกินแล้วมันก็ห่วย อาหารกระเบิดยังกระเบิดเขาก็ทยอยตายไปก็มีบางส่วนจุลินทรีย์นะครับทยอยตายไปบางส่วนอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงจนกระทั่งใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกภายนอกกองปุ๋ยนะทางนอก อาจจะสามสิบองศาทางในอาจจะสามสิบห้าองศานี่ประมาณนี้เองสินะครับ เมื่อถึงระยะนี้นะครับก็แสดงว่ากระบวนการย่อยสลายนะครับได้สมบูรณ์แล้วในระดับนี้นะครับในระดับปุ๋ยหมักนะครับ แต่ก็จะมีการย่อยสลายอยู่เรื่อยๆได้พี่น้องต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเบิดหม่องสิย่อยพุ่นละแต่ว่าหลังจากนั้นมาการย่อยสลายจะเป็นไปอย่างช้าๆนะครับจะเป็นไปอย่างช้าๆหลังจากมันเป็นปุ๋ยหมักแล้วเอาไปใส่ผักใส่หยังเนี่ยนะครับมันจะย่อยอยู่แต่หากย่อยอย่างช้าๆนะครับพี่น้อง ย่อยในระดับอินทรีย์วัตถุนี่แหละนะครับย่อยอย่างช้าๆจนกระทั่งเบิดนะครับ สังเกตว่าถ้าใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปแล้ว อีกปีต่อมาครับไปเบิ่งปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกยังบ่บ่ยั่งเลยเป็นขี้ดินไปเบิดล่ะนั่นก็คือการย่อยสลายแต่ว่าหากเป็นไปอย่างช้าๆนะครับพี่น้อง นะครับอีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ได้ใส่หลายบ่แม่นไปสุมทุบเขาใส่ขณะไปสุมทุบเขาใส่อีกก็มีการย่อยสลายอีกคือเก่านะครับ บางเทื่ออาจจะกลับมาเกิดความร้อนขึ้นอีกก็ได้นะครับพี่น้องนะครับเพราะว่ากระบวนการย่อยมันบ่ทันสิ้นสุดคักเด้มันสิ้นสุดในระดับกองปุ๋ยหมักซื่อๆนะครับแต่เมื่อเอาไปใส่ต้นไม้นะครับไปสุมใส่กับตัวอื่นเอาเอาไปสุมใส่ในกองไม้กองต้นไม้หดน้ำหดในเข้าไปอีกใส่ปุ๋ย เข้าไปอีกนะครับอาจจะเกิดกระบวนการย่อยอีกรอบสองก็ได้นะครับพี่น้องย่อยในระดับอินทรีย์วัตถุบัดนี้ย่อยในระดับปุ๋ยหมัก นะครับพี่น้องฉะนั้นเป็นหยังเอาปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วไปใส่หลายๆก็ส่งผลกระทบกับพืชที่กันนะครับพี่น้องฉะนั้นต้องใส่ใส่เนี่ย ปริมาณที่พอดีเนาะนะครับส่วนพี่น้องที่บอกถามมาว่าใส่ขี้ไก่เข้าไปใบกูดใบจังใส่ขี้งัวเข้าไปใบ เบื่อใบหยังนั่นนะครับ <coughs> ก็สาเหตุก็คงจะมาจากการย่อยสลายที่ยังบ่สมบูรณ์ของปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับคือผู้เฒ่าเก่าเพิ่นป้องกันการเกิดเชื้อโรคเชื้อราจากการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวนี่คือผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอามาเผานะครับเผาฝุ่นใส่หน้าเพราะว่าเผาฝุ่นใส่ผักนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเก่าๆเนาะก็คือการเผาขี้ฝุ่นเผาปุ๋ยคอกนั่นนะครับเป็นการทำลายเชื้อโรคที่จะติดมาน้ำปุ๋ยคอกนะครับทำลายเม็ดวัชพืชที่จะติดมาน้ำปุ๋ยคอก ถึงแม้จะมีการสูญเสียธาตุอาหารไปบ้างนะครับแต่ก็ยังดีกว่า ให้มันเกิดโรคจากนี่คือคือปุ๋ยคอกมันย่อยพอท่านดีแต่พี่น้องเขาอยากใส่เนี่ยฟ้าวนะครับพี่น้องก็จำเป็นต้องเผานะครับถ้าปล่อยให้มันย่อยมันยังก็อาจจะดนทั้งสินะก็เลยมีการเผานะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะพี่น้องเนาะ คือเกษตรกรเขาก็มีข้อสงสัยนะครับก็ดีอยู่หรอกนะครับการสงสัยก็ได้ เมื่อสงสัยก็ต้องสืบหาข้อเท็จจริงนะครับก็มาถามขวัญใจชาวทุ่งขวัญใจชาวทุ่งก็เอาข้อเท็จจริงมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ การสงสัยนะครับการตั้งข้อสังเกต ถือว่าเป็นแนวความคิดของคนหัวก้าวหน้า เซอร์ไอแซคนิวตัน พี่น้องนอนใต้ต้นหมาก แอปเปิล หมากแอปเปิลหล่นใส่หน้าผากนะมันเป็นอย่างคือหล่นวะมันคือบ่ปิวไปทางอื่นนะก็เกิดข้อสงสัยค้นคว้าจนกระทั่งหู้ที่ปามาที่ไป แรงโน้มถ่วงว่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่ก็สงสัยแนวเป็นแต่สงสัยได้ล่ะ <laughs> ไม่สงสัยแนวบ่เป็นแต่สงสัยเก็บเคียงเนี่ย <laughs> ผัวไปนอกมาไปนอนกับผัวบ่ทันมาใครอยู่ <laughs> สงสัย <laughs> นะครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้สั้นๆเนาะพี่น้องเนาะครับคำตอบก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่พี่น้องเอามาใส่ต้นไม้นั่น ยังย่อยสลายไม่เสร็จเนาะพี่น้องยังย่อยยังย่อยสลายบ่ทันสมบูรณ์ในระดับปุ๋ยหมักนะครับ จึงเมื่อเอามาใส่จึงมีผลกระทบกับพืชนั่นเองนะครับพี่น้องอ่ะง่ายๆเนาะพี่น้องละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันดีคลิปนี้ไปเฮ็ดเวียกซะก่อนปะนี่ นางเอกกำลังเกลือไก่นะครับพี่น้องอ่ะจะมีหยังมาฝากพี่ฝากน้องนั้นติดตามต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนะครับเมื่อกดกระดิ่ง อ่า ติดตามแล้วนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆมันก็จะต้องขึ้นมาครับพี่น้องก็เขาเบิ่งเลยนะครับเป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งก้าวเข้าสู่หนึ่งแสน subscribe พร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอาจจะบูวือหวาฮือฮา คือจังคลิป ช่องอื่นๆเพิ่นเฮาเสนอ ส่วนมากจะเน้นไปทางสาระไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะการโดนๆยังมีคลิปหลุดมาบางคลิปสนุกสนานเฮฮานิดๆหน่อยๆพอคลายเครียด มีแต่วิชาการอะไรไม่ใหญ่ปวดหัวนะครับมีตลกโปกห้าพอได้หัวเนี่ย มีสาระแน่ไรสาระแน่ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากช่อง ยายแก้ว Channel นำเด้อพุ่นกำลัง ล้าง ถาดอาหารน้ำให้พุ่นนะครับเพิ่นก็จะเฮ็ดช่องคือกันว่าท่าน ตกงานเดี๋ยวจังสิเฮ็ดหยังไว้เฮ็ดช่อง YouTube เล่นกันนะ <laughs> นะครับนั่นก็ยังบ่ทันเก่งดอกนะครับขวัญใจชาวทุ่งยังได้กำกับอยู่การถ่ายการหยังแต่ละเที่ยวนะครับพี่น้องอาจจะได้กับฝากติดตามกันนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ ช็อกกี้ มาเทศอย่างเดียวเลยลูกน้องก็ดื้อดื้อพี่น้องพากันยำผักมูเล่ๆเลยคน มะเขือเทศก็ลังสิได้กินพากันมากัดกันใส่ว่าซะ ยายแก้วจมอยู่นี่ ยายแก้ว หมากัดกันใส่ อ่ะท่านี้แหละพี่น้อง